เรียนนอกรั้วสร้างสังคมการเรียนรู้ตลอดชีวิต
มีความรู้พื้นฐานทักษะอาชีพ
คุณธรรมจริยธรรม
คิดเป็นทำเป็นแก้ปัญหาได้
สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับรายการเรียนนอกรั้วกับศูนย์วิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมเพื่อการศึกษาร้อยเอ็ดนะครับ ศูนย์วิทยาศาสตร์ของเรานะครับซึ่งเป็นแหล่งเรียนรู้ตามอัธยาศัยนะครับให้บริการกับประชาชนนักศึกษาและโรงเรียนทั่วไปนะครับในเขตภาคอีสานทั้งหมด เราให้ความรู้เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีดาราศาสตร์และวัฒนธรรม โดยที่เรายังมุ่งหวังที่จะมอบความรู้ให้กับชุมชนอีกด้วยนะครับ เรื่องราวจะเป็นอย่างไร ติดตามในรายการเรียนนอกรั้วครับ
ศูนย์วิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมเพื่อการศึกษาร้อยเอ็ด เป็นสถานศึกษาที่ให้ความรู้ด้านวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี สิ่งแวดล้อมและวัฒนธรรม แก่ผู้เข้ารับบริการทั้งนักเรียน นักศึกษาและประชาชนทั่วไป โดยให้ความรู้ผ่านสื่อต่างๆ ดังนี้ หนึ่ง ท้องฟ้าจำลอง ซึ่งเป็นท้องฟ้าจำลองที่ทันสมัยที่สุดในภาคอีสาน โดยใช้เครื่องฉายดาวสองระบบ คือ หนึ่ง ระบบดิจิตอล สอง ระบบออปโตแมคคานิคอล ที่ให้ความรู้และความสุขสนุกสนานแก่ผู้เข้ารับบริการ สามารถรองรับผู้เข้ารับบริการได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ ที่นั่งต่อหนึ่งรอบ สอง นิทรรศการ จะเป็นการให้ความรู้ด้านวิทยาศาสตร์ ผ่านนิทรรศการ ซึ่งศูนย์วิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมเพื่อการศึกษาร้อยเอ็ด มีทั้งหมด สิบสาม นิทรรศการ เป็นการศึกษาตามอัธยาศัย สามารถเลือกเรียนรู้ตามความสนใจของผู้เข้ารับบริการ โดยมีวิทยากรให้ความรู้ตามฐานนิทรรศการต่างๆ สาม กิจกรรมการเรียนรู้ผ่านค่ายวิทยาศาสตร์ กิจกรรมค่ายวิทยาศาสตร์ เป็นกิจกรรมที่สร้างสรรค์ให้แก่ผู้เข้ารับบริการ ให้มีกระบวนการคิดแบบวิทยาศาสตร์ เรียนรู้วิทยาศาสตร์ผ่านการทดลองและสิ่งประดิษฐ์ต่างๆ รวมทั้งการพัฒนาหลักสูตร และกิจกรรมการเรียนรู้ทางวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี สิ่งแวดล้อม และวัฒนธรรม สี่ กิจกรรมการศึกษา เป็นการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ในรูปแบบออนไลน์ ห้า กิจกรรมบริการวิชาการ เช่น การจัดนิทรรศการเคลื่อนที่ สู่ชุมชน ร่วมกับจังหวัดเคลื่อนที่และร่วมกับโรงเรียนต่างๆ โดยการนำโครงการวิทยาศาสตร์น่ารู้สู่ชุมชน ซึ่งมีเป้าหมายหลักในการพัฒนาประชาชนในชุมชนให้เป็นผู้รู้วิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี สิ่งแวดล้อม และวัฒนธรรม การเรียนรู้ในรูปแบบสเต็มศึกษา โดยการนำความรู้สเต็มศึกษามาบูรณาการเข้ากับการประกอบอาชีพ เพื่อให้ประชาชนในชุมชนนำความรู้ที่ได้มาปรับใช้ในการประกอบอาชีพได้อย่างเหมาะสม และสามารถสร้างรายได้นำสู่ความยั่งยืนต่อไป
ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้เราเดินทางมาถึงบ้านเขียวไพวันเรียบร้อยแล้วนะครับ วิทยาศาสตร์ไม่ใช่เรื่องยากสำหรับทุกคนนะครับ วันนี้เราลงชุมชนนะครับ เพื่อนำความรู้วิทยาศาสตร์มามอบให้นะครับ เดี๋ยวเราไปติดตามกันเลยนะครับว่าการเรียนรู้สเต็มสู่อาชีพสู่ชุมชนเป็นอย่างไรนะครับ ไปได้เลยครับผม
สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่บ้านเขียวไพวันนะคะ วันนี้นะคะ ศูนย์วิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมเพื่อการศึกษาร้อยเอ็ดนะคะ จะมาสอนนะคะ สเต็มศึกษาสู่อาชีพ การย่นระยะการดองไข่เค็มนั่นเองค่ะ คุณพ่อคุณแม่ชอบทานไข่เค็มไหมคะ อ่ะถ้าชอบขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ ค่ะอันดับแรกนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวัสดุอุปกรณ์การทำไข่เค็มกันก่อนนะคะอันอันแรกนะคะก็จะมีไข่เค็มนะคะ เราจะใช้ไข่เป็ดนะคะสิบฟอง เกลือสองร้อยกรัมนะคะ น้ำหนึ่งลิตรนะคะ แล้วก็จะมีขวดโหลไว้ดองไข่เค็มนะคะ แล้วก็จะมีถุงร้อนนะคะ แล้วก็หนังยางนะคะ เอาไว้ เวลาไข่ลอยขึ้นนะคะ เราจะใช้ถุงยางตัวนี้นะคะ ใส่น้ำแล้วก็รัดนะคะ แล้วก็ทับไข่นะคะ เพื่อให้จมนะคะทุกฟองนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนเลยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะนำไข่เป็ดนะคะสิบฟองมาล้างทำความสะอาดกันก่อนนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาล้างกันเลย ค่ะ อันดับแรกนะคะ เราก็จะมาทำความสะอาดไข่เป็ดก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะเอาไปแช่น้ำส้มสายชูนั่นเองค่ะ ค่ะการเลือกไข่เป็ดนะคะ ไข่เป็ดที่ดีนะคะ จะต้องมีเปลือกลักษณะมันวาวนะคะ มีสีนวลนะคะถ้าสมมุติว่าเปลือกไข่นะคะ มีเปื้อนเศษอ่ะ อึหรือว่าอุจจาระของเป็ดนะคะ เราก็สามารถใช้ฟองน้ำนะคะ ที่บ้านหรือว่าสกอตไบรท์นะคะ มาถูๆขัดๆนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ เมื่อล้างไข่เป็ดเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำไข่เป็ดตัวนี้นะคะ ไปแช่น้ำส้มสายชูนะคะสี่ชั่วโมงค่ะ ค่ะหลัง เราก็จะตัวนี้นะคะจะเป็นตัวอย่างนะคะที่เราแช่น้ำส้มสายชูแล้วสี่ชั่วโมงนะคะ จะสังเกตว่ามันจะเกิดนะคะฟองหรือว่าการตกตะกอนด้านบนนะคะ ก็เป็นการทำปฏิกิริยานะคะของไข่กับน้ำส้มสายชูนั่นเองค่ะ ไข่นะคะจะมี แคลเซียมคาร์บอเนตนะคะ หรือว่าหินปูนนั่นเองนะคะ จะไปทำปฏิกิริยานะคะกับน้ำส้มที่เป็นกรดอะซิติกนะคะ น้ำส้มสายชูตัวนี้นะคะ จะกัดเปลือกไข่ให้บางนะคะ เพื่อที่จะย่นระยะเวลาการดองไข่เค็มนั่นเองค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เมื่อเราแช่น้ำส้มสายชูเสร็จนะคะ ตัวนี้สี่ชั่วโมงนะคะ เราก็จะนำนะคะ ไข่เป็ดที่แช่มาล้างน้ำสะอาดนะคะ หลังจากที่เราล้างนะคะ ไข่ที่แช่น้ำส้มสายชูนะคะ เราก็จะนำมาใส่ขวดโหลนะคะ ที่เราเตรียมไว้ อ่ะโอเคค่ะ เราก็ได้ไข่เป็ดนะคะ ที่แช่น้ำส้มสายชูมาล้างแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะนำน้ำเกลือนะคะ ที่เราต้มไว้นะคะ ตัวนี้นะคะจะต้มไว้แล้วนะคะ เย็นแล้วนะคะ เราก็จะใช้ปริมาณหนึ่งลิตรนะคะ เทลงเลย เมื่อเทน้ำเกลือลงแล้วนะคะ จะสังเกตว่าไข่จะลอยขึ้นด้านบนนะคะ เราก็จะใช้ถุงร้อนตัวนี้นะคะ ที่เราบอกตั้งแต่แรกว่านำมาใส่น้ำนะคะ แล้วก็ใช้หนังยางรัดค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ นำลงนะคะไปทับไข่นะคะ เพื่อให้น้ำเกลือนะคะซึมเข้าไปในไข่นะคะค่ะ หลังจากที่เรานะคะนำถุงร้อนนะคะ ที่ใส่น้ำนะคะ กดไข่ลงไปแล้วนะคะ เราก็จะมาทำการปิดฝานะคะ ให้แน่นนะคะ แล้วรอแค่สี่วันนะคะ เราก็จะได้ไข่เค็มนะคะ ที่เค็มน้อยแต่อร่อยมากนะคะ คุณพ่อคุณแม่คะเป็นยังไงบ้างคะ ง่ายไหมคะ อ่าถ้าง่ายนะคะ เดี๋ยวเรามาลองทำกันเลยดีไหมคะ อ่าโอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะ ทางศูนย์วิทย์ของเรานะคะก็มุ่งหวังแบบว่าให้ชาวบ้านนะคะปกติแล้วการใช้ชีวิตอย่างนี้หรือว่าการประกอบอาหารอย่างนี้ชาวบ้านก็จะไม่ทราบว่าวิทยาศาสตร์มันเกี่ยวข้องยังไงใช่ไหมคะเราก็จะนำวิทยาศาสตร์ตรงนี้ค่ะเข้ามาสอดแทรกก็อย่างเช่นการทำไข่เค็มอย่างนี้ใช่ไหมคะก็จะเป็นเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์คุณยายคุณพ่อคุณแม่อาจจะไม่รู้ว่าการนำวิทยาศาสตร์มาสอดแทรกนี่สอดแทรกยังไงก็อย่างเช่นนำน้ำส้มสายชูอย่างนี้ใช่ไหมคะมาแช่ กับไข่เป็ด คุณตาคุณยายก็ไม่รู้ว่าปกติแล้วเปลือกไข่มันมีองค์ประกอบอะไรบ้างก็อย่างเช่นเปลือกไข่มีองค์ประกอบแคลเซียมคาร์บอเนตหรือว่าหินปูนอย่างนี้คุณยายอาจจะไม่ทราบตรงนี้นะคะหรือว่าน้ำส้มสายชูมันมีกรดอะซิติกคุณยายอาจจะรับประทานอย่างเฉยๆเอามาประกอบอาหารอย่างนี้ไม่ไม่ทราบว่ามันมีปฏิกิริยายังไงที่มาทำกับน้ำส้มสายชูอย่างนี้ค่ะหรือว่าจะเป็นที่เราสอดแทรกก็จะเป็นหลักๆก็คือสเต็มศึกษาค่ะก็จะเป็น เอส ที อี เอ็ม ก็อย่างเช่น S อย่างนี้ Sci ใช่ไหมคะก็จะเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์การออสโมซิส กระบวนการคุณยายเวลาคุณยายคุณพ่อคุณแม่ทำอย่างนี้ใช่ไหมคะเราจะแช่ไว้เฉยๆแล้วก็แค่รอว่าสิบห้าวันสี่วันอย่างนี้เป็นต้นแต่ว่าก่อนที่จะถึงเวลากินนะคะ คุณยายก็อาจจะทราบว่า น้ำเกลือที่แทรกเข้าไปมันมีปฏิกิริยายังไงหรือว่ามันเรียกกระบวนการยังไงอย่างนี้ค่ะกระบวนการของเราคุณยายถ้าสมมติว่าคุณยายได้รับความรู้นี้แล้วคุณยายสามารถนำความรู้นี้ไปเผยแพร่ให้ให้คนต่อๆไปได้สามารถนำความรู้ที่เราสอนนะคะไปต่อยอดหรือว่าให้ความรู้กับคนคนอื่นได้อย่างนี้ค่ะ
ผมว่ามันยากนะครับเหมือนจะหลับเลยยังไงไม่รู้ท่าน <laughs> เรียนวิทยาศาสตร์ครับ ก็ก็ดีครับเพราะว่าเราบางบางอย่างเราไม่เคยรู้ เราเอาเทคโนโลยีวิทยาศาสตร์มาผสมผสาน ทดลองวิเคราะห์ประมาณนี้เราจะได้รู้บางอย่างที่เรายังไม่เคยรู้ครับขั้นตอนแรกเราเนี่ยต้องเริ่มจากครอบครัวของเราเลย ไป แสดงความรู้ที่เราได้รับมา แล้วก็บอกต่อกันครับ จะได้รู้ว่าวิทยาศาสตร์มันไม่ได้ไกลไกลตัวเรามันอยู่แค่ใกล้ใกล้ตัวครับ
ดีใจและภูมิใจมาก ที่ศูนย์วิทยาศาสตร์มาให้ความรู้ แต่ก่อนไม่รู้เรื่องเลย สมัยยายมันไม่มีเรียนวิทยาศาสตร์ ก็อยากให้ทางศูนย์วิทย์ มาช่วยหมู่บ้านของเชียร์ไพวัน ให้มีสัตภาพดีขึ้น ก็ให้ประชาชนชาวบ้านเรามีอยู่มีกินทุกครัวเรือน คนที่มาทำให้มีความสุขทุกคน
สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่คะเป็นยังไงกันบ้างคะหลังจากที่เมื่อกี้เราได้ไปดูเกี่ยวกับการย่นระยะการดองไข่เค็มกันแล้วนะคะอ่ะมีไข่เค็มแล้วนะคะต่อมาเราก็จะมีอาชีพอีกอาชีพหนึ่งมาให้พ่อแม่ได้ดูกันนะคะก็คือถั่วงอกคอนโดนะคะอยากทำถั่วงอกคอนโดกันไหมคะ อ่ะในที่นี้มีใครชอบทานถั่วงอกกันไหมคะ อ่ะส่วนใหญ่เนี่ยซื้อถั่วงอกจากตลาดหรือปลูกเองคะ เราซื้อถั่วงอกจากตลาดใช่ไหมคะก็คือเราซื้อถั่วงอกจากตลาดเนี่ยเราไม่รู้เลยว่าถั่วงอกจากตลาดเนี่ยปนเปื้อนสารพิษหรือสารเคมีอะไรบ้างแต่ถ้ามันจะดีแค่ไหนคะที่เราสามารถปลูกถั่วงอกทานเองได้เดี๋ยววันนี้จะพามาดูเกี่ยวกับการปลูกถั่วงอกคอนโดการทำง่ายๆที่สามารถทำได้เองในบ้านนะคะอ่ะก่อนอื่นเลยเรามารู้เกี่ยวกับอุปกรณ์ในการทำถั่วงอกคอนโดกันก่อนนะคะ อันดับแรกเลยถั่วเขียวนะคะถั่วเขียวเนี่ยจะใช้ประมาณห้าร้อยกรัมนะคะจะเป็นพันธุ์ชัยนาท แปดสิบสี่ขีดหนึ่ง ทำไมถึงเลือกพันธุ์ชัยนาท แปดสิบสี่ขีดหนึ่ง เพราะว่าชัยนาท แปดสิบสี่ขีดหนึ่ง เนี่ยนะคะอ่าเป็นเมล็ดที่ใหญ่แล้วก็พอปลูกเป็นถั่วงอกออกมาแล้วเนี่ยจะมีความหวานและก็กรอบอร่อยนะคะ ต่อมานะคะ จะเป็นถัง ถังพลาสติกสีดำนะคะที่เราเนี่ยเจาะบริเวณก้นถังนะคะเราจะเจาะบริเวณที่มันนูนขึ้นของถังหรือเรียกว่าเป็นสันขึ้นมานะคะ รูแต่ละรูมีขนาดประมาณห้ามิลลิเมตรนะคะแล้วก็แต่ละรูเนี่ยห่างกันสองนิ้วนะคะ อุปกรณ์ที่เราใช้เจาะนะคะของเราเนี่ยจะใช้เป็นหัวแร้งในการเจาะนะคะแต่ถ้าบ้านใครไม่มีหัวแร้งสามารถใช้เป็นสว่านที่จะเจาะได้นะคะต่อมาก็คือเราจะใช้เป็นกระสอบป่านนะคะกระสอบป่านที่เราจะตัดให้เป็นวงกลมนะคะให้มีขนาดตามก้นถังนะคะ ต่อมาอ่ะทุกคนเห็นเป็นเศษผ้าตรงนี้ใช่ไหมคะ ก็คือเราจะเอาเศษผ้ามาเย็บตรงนี้นะคะเพื่อว่าป้องกันไม่ให้กระสอบป่านเนี่ยยุ่ยนะคะแล้วก็จะสามารถให้เราเนี่ยเก็บไว้ใช้ได้นานนะคะ อ่ะต่อมาก็จะเป็นตะแกรงสีดำนะคะขนาดของตะแกรงสีดำเราจะเอามาตัดเป็นวงกลมให้ได้ขนาดตาม กระสอบป่านที่เราตัดไว้ในครั้งแรกนะคะ อ่าเดี๋ยวเราจะมารู้เกี่ยวกับขั้นตอนการเพาะถั่วงอกคอนโดกันเลยนะคะทุกคนพร้อมไหมคะ อ่าในขั้นตอนแรกนะคะเราก็จะนำถั่วเขียวเนี่ยมาแช่น้ำประมาณ หกถึงเจ็ด ชั่วโมง นี่นะคะจะเป็นถั่วเขียวที่เรานำมาแช่น้ำแล้วนะคะอ่ามันจะมีลักษณะที่อ่ะแตกแบบนี้นะคะ หลังจากที่ครบ หกถึงเจ็ด ชั่วโมงแล้วนะคะเราก็จะนำเอาถั่วเขียวของเราเนี่ยนะคะมาล้างด้วยน้ำสะอาดนะคะอ่ะต่อมาจะเข้าสู่ขั้นตอนการปลูกถั่วงอกเลยนะคะ ตรงนี้ก็คือกระสอบป่านที่เราน่ะตัดเรียบร้อยแล้วนะคะขั้นตอนแรกเลยเราเอากระสอบเนี่ยมาแช่น้ำนะคะ อ่ะแช่น้ำให้ชุ่มเลยนะคะ เราจะใช้เป็นถังแช่เอาไปแช่ในถังหรือกระมังของเราก็ได้นะคะ พอแช่เสร็จแล้วนะคะนำมาวาง นำมาวางต่อไปนะคะนำตะแกรงที่เราตัดแล้วนะคะ มาทับชั้นบนนะคะ อ่ะ ต่อมา นำถั่วที่เราแช่ไว้ หกถึงเจ็ด ชั่วโมงเนี่ยค่ะ แล้วโดยที่เราล้างสะอาดแล้วนะคะมาเกลี่ยเกลี่ยให้ทั่วตะแกรงสีดำนะคะ โดยวิธีการเกลี่ยเนี่ยพยายามอย่าให้ถั่วมันทับกันนะคะต้องเกลี่ยเกลี่ยให้ทั่วแล้วก็พยายามอย่าให้มีช่องว่างนะคะ อ่ะตรงนี้นะคะสมมติอ่ะ ชั้นแรกเราต้องการที่จะปลูกเท่านี้ใช่ไหมคะต่อมาเราจะเริ่มในชั้นที่สองเราจะต้องนำกระสอบของเราเนี่ยมาแช่น้ำเหมือนเดิม แช่ให้ชุ่มเลยนะคะ พอแช่เสร็จแล้วใช่ไหมคะนำกระสอบเนี่ย มาปิดทับชั้นแรกเลยนะคะ แล้วก็นำตะแกรงสีดำเนี่ยมาวางทับไว้เหมือนเดิมแล้วก็เริ่มทำในชั้นที่สองเลยนะคะ ทำเหมือนเดิมค่ะเกลี่ยเกลี่ยถั่วให้ทั่วตะแกรงสีดำนะคะอย่าให้เกิดช่องว่างแล้วก็พยายามอย่าให้ถั่วมันซ้อนกันหรือทับกันนะคะ พอเราเสร็จในชั้นที่สองแล้วนะคะชั้นที่สามเราทำเหมือนเดิมค่ะ นำกระสอบไปแช่น้ำให้ชุ่มนะคะ จากนั้นนะคะนำมาวางทับกันนะคะ เราก็จะได้แบบนี้นะคะจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะยก ยกแผ่นที่เราปลูกนะคะลงถังนะคะแล้วก็พอใส่ไปในถังแล้วนะคะในวิธีการที่เราจะเอาถังนำถังไปตั้งนะคะเราจะต้องนำถังไปตั้งในที่ที่มีอากาศถ่ายเทสะดวกนะคะในที่ร่มแต่ว่าในที่ร่มนี้ก็คือไม่มีความอับชื้นนะคะแล้วก็ให้แสงเนี่ยสามารถส่องถึงได้นะคะ แล้วในวิธีการรดน้ำนะคะเราจะต้องรดน้ำ สามถึงสี่ ครั้งต่อวันก็คือเช้ากลางวันเย็นนะคะก็คือวิธีการรดน้ำพยายามอย่าเปิดน้ำแรงนะคะเปิดเบาๆอ่ารดน้ำปล่อยๆนะคะแต่ลดในปริมาณที่เหมาะสมนะคะถ้าสมมุติเราลดแรงใช่ไหมคะอ่าเมล็ดถั่วงอกเนี่ยก็จะกระจายแล้วมันก็จะตกไปข้างถังนะคะแล้วมันก็จะไม่เป็นถั่วงอกคอนโดตามที่เห็นนะคะอ่ะพอครบ สามถึงสี่ วันเนี่ยเราก็จะได้ถั่วงอกคอนโดรูปร่างหน้าตาแบบนี้ออกมาให้เราได้รับประทานนะคะ ค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะวิธีการปลูกถั่วงอกยุ่งยากไหมคะ อ่ะอยากลองทำกันหรือยังคะ อ่าเดี๋ยวเราลองไปปลูกถั่วงอกคอนโดกันเลยค่ะ ก่อนที่เราจะเข้ามาใช่ไหมคะคือ อ่าคุณพ่อคุณแม่หรือคนในชุมชนเนี่ยบางคนก็จะอาจจะยังไม่รู้เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ใช่ไหมคะอพอเราเอาตัววิทยาศาสตร์เนี่ยมาจับกับอาชีพที่สามารถทำได้ง่ายเหมือนเขาอาจจะเคยทำอาชีพนี้มาแล้วล่ะค่ะแต่เขาไม่รู้ว่าเอาวิทยาศาสตร์มาจับยังไงแต่พอเราเอามาจับเราเอาเอามาอธิบายให้ฟังเนี่ยเขาก็มองว่ามันมันเป็นเรื่องง่ายแค่นี้เองที่แค่เอาวิทยาศาสตร์มาจับอย่างเงี้ยค่ะอย่างเช่นเรื่องของถั่วงอกคอนโดอย่างเงี้ยค่ะเราเอาวิทยาศาสตร์มาจับตรงเกี่ยวกับปัจจัยสภาพแวดล้อมที่ควบคุมการเจริญเติบโตของถั่วงอกอย่างนี้ค่ะอย่างเช่นการเอาถังถั่วงอกไปวางไว้ในที่ร่มที่ร่มแล้วก็แค่ให้แสงแดดมันส่องถึงอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะเป็นหลักของเกี่ยวกับพวกวิทยาศาสตร์ก็คือเกี่ยวกับอย่างเช่นเกี่ยวกับสอนเขาเกี่ยวกับการรดน้ำค่ะเกี่ยวกับการคำนวณปริมาณน้ำปริมาณปุ๋ยที่ใส่อย่างเงี้ยค่ะเขาก็ได้รู้เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์เขาก็มองว่าวิทยาศาสตร์เป็นเรื่องที่ไม่ยากเลยเป็นเรื่องที่สามารถเข้าใจได้ง่ายอย่างเงี้ยค่ะพอเขาเข้าใจแล้วเนี่ยเขาก็สามารถนำเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ที่เกี่ยวกับอาชีพเนี่ยไปอธิบายให้คนที่เขายังไม่รู้ต่อๆไปได้บ้างก็คือก็มองจะมองเหมือนเขาก็มีความรู้ในวิทยาศาสตร์ระดับหนึ่งที่สามารถเอาวิทยาศาสตร์เนี่ยไปเผยไปเผยแพร่ต่อคนอื่นได้อีกมากมายอย่างเงี้ยค่ะ
พูดตามตรงเลยนะเมื่อก่อนเนี่ยนะครับชาวบ้านนะครับรู้สึกว่าเรื่องของวิทยาศาสตร์เป็นเรื่องไกลตัวนะครับพอเข้ามาเรียนรู้มีเจ้าหน้าที่ทางศูนย์วิทย์มาอบรมพร้อม ช่วย พาทำกิจกรรมไม่ว่าจะเป็น ไข่เค็มหรือว่า ถั่วงอกคอนโดก็ดีนะทำให้ชาวบ้านเนี่ย ซึมซับแล้วก็รู้ได้ว่าวิทยาศาสตร์ไม่ใช่เรื่องไกลตัวอีกต่อไปครับจากการที่เราได้มาเรียนรู้นะครับผมก็ได้เห็นชาวบ้านนะครับก็ได้ไปทำกินในครอบครัวนะครับแล้วก็เห็นว่าเอ๊ะมันทำง่ายนะไม่เหมือนเมื่อก่อนเมื่อก่อนเราทำตั้งแต่ป สี่ ป ห้า เมื่อก่อนมันเริ่มหมดแล้วใช่ไหมแต่พอมาทำตอนนี้เอ๊ะมันทำง่ายแล้วก็ได้กินเร็วด้วยนะครับก็มีการพัฒนา ซึ่งผมคิดว่าความรู้ตรงนี้เขาสามารถเอาไป ทำแล้วก็พัฒนาต่อยอดทำเป็นอาชีพเสริมได้นะ จากการที่ ศูนย์วิทยาศาสตร์นะครับได้เข้ามาให้ความรู้ สู่ชุมชนบ้านเขียวไพวันเราเรา มากมายหลายเรื่องนะครับ ผมจึงมีแนวความคิดว่าเอ๊ะเราจะนำความรู้ตรงนี้เรามาต่อยอดแล้วก็จะมา ปรับใช้ในชุมชนของเราได้อย่างไร คือก่อนที่เราจะมาทำธนาคารน้ำใต้ดินนะเรา ประสบปัญหาทุกปีนะเวลา ฝนตกมานะฮะน้ำนะครับมันก็จะไหลไปท่วมชาวบ้านนะครับ เอ่อมันก็ไหลไปตามทุ่งไร่ทุ่งนาไปไปไปท่วมข้าวที่ชาวบ้านเขาปลูกไว้ได้รับความเสียหายนะครับผมนึกเอ๊ะทำยังไงนะครับทำยังไงเราถึงจะเก็บรักษารักษาน้ำตอนที่ฝนตกมาเยอะๆเนี่ยเราจะเก็บไว้อย่างไรพอหน้าแล้งเราไม่มีน้ำใช้เราจะเอาน้ำมาจากไหนใช้จึงมีความคิดว่าเรานะครับจะทำธนาคารน้ำใต้ดินนี้ขึ้นมาครับหลักการทำงานของธนาคารน้ำใต้ดินเนี่ยนะครับคือเวลาฝนตกมานะครับ น้ำนะครับจากที่มันเคยไหลไปท้องไร่ท้องนาไปท่วมนาข้าวชาวบ้านนะครับมันก็จะไหลลงมาที่บ่อที่เราขุดไว้นะฮะลักษณะบ่อก็คือเราขุดเมตรคูณเมตรนะฮะแล้วก็ลึกเมตรห้าสิบนะครับแล้วก็นำท่อลงไปเนี้ยนะครับเวลาน้ำมันไหลลงมาตรงเนี้ยนะครับท่อตรงนี้เป็นท่อระบายอากาศนะครับ น้ำลงไปปุ๊บนะครับแล้วอากาศมันจะขึ้นมาน้ำก็จะเข้าไปแทนที่นะครับทำให้น้ำเนี่ย น้ำที่มันเคยเอ่อขังอยู่ตาม ข้างถนนริมถนนเนี่ยครับมันจะได้ระบายเร็วขึ้นครับ ขณะที่ฝนไม่ตกหรือว่าหน้าแล้งเนี่ยน้ำจากครัวเรือนจากชาวบ้านมันก็ไหลลงมาด้วยทำให้เกิดปัญหาว่าน้ำมันหมักหมมกับส่งกลิ่นเหม็นแล้วก็ ยุงลายมาไข่ทำให้เป็นเกิดโรคไข้เลือดออกนะครับหลักการของตรงนี้นะครับคือพอหน้าฝนนะครับน้ำมันจะมาไหลลงตรงที่เราทำเป็นบ่อไว้แล้วนะครับส่งน้ำลงไปไว้ใต้ดิน นะครับ พอหน้าแล้งนะครับเราจะ ใช้วิธีการขุดเจาะบาดาลซึ่งเรามีประปาของหมู่บ้านอยู่แล้วนะครับเราก็สูบขึ้นมาใช้ในการบริโภคอุปโภคนะครับแล้วก็ใช้ในการเกษตรได้ด้วยครับ สิ่งที่ทางศูนย์วิทยาศาสตร์ได้ให้ความรู้มานะครับ เราสามารถนำมาใช้ปรับใช้ประโยชน์ในชุมชนเราได้ได้หลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ธนาคารน้ำใต้ดินก็ดีนะครับไม่ว่าเรื่องจะเป็นของไข่เค็มก็ดีนะครับ ถั่วงอกคอนโดก็ดีอย่างเงี้ยนะครับยกยกตัวอย่างอย่างนี้ก่อนนะครับ
ครับ นี่ก็เป็นกิจกรรมหนึ่งนะครับ ซึ่งศูนย์วิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมเพื่อการศึกษาร้อยเอ็ด นำสเต็มสู่อาชีพไปสู่ชุมชน มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยใช่ไหมครับว่าเราจะนำความรู้ต่างๆมารวมให้กับชุมชน แต่ศูนย์วิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมเพื่อการศึกษาร้อยเอ็ดแห่งนี้ก็ได้นำความรู้สู่ชุมชนอย่างดีเยี่ยม เห็นไหมครับว่าวิทยาศาสตร์ไม่ใช่เรื่อง ยากสำหรับคุณเลยนะครับ เวลาวันนี้ก็ได้หมดลงแล้ว โอกาสหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีครับ